สวัสดีค่ะ เด็กน้อยโกรธนะคะ พ่อเอาป้าแก้วหนี โกรธพ่ออย่างแรงร้องเสียงหลงเลยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ไปแล้วป้าแก้วไปป่า จะพาป้าแก้วไปกิน ใบไผ่นะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราตามพ่อไป เป็นไงลูก โกรธพ่อ มาแล้วตุ้มตาตุ้มทุยนะคะเดินมาแล้ว ต้อง พาเดินออกกำลังกายด้วยนะคะ อืม เพราะ คนสวยได้แค่พ่อคนเดียวนะคะ คนอื่นไม่ได้
อย่างเร็วอยากออกป่า
เดินอย่างไวอยากไปเที่ยว
เอาออกด้วย
ฮะ
นี่แหละออกด้วย ลูกไว้แค่นี้นะ
อยากอยากเที่ยวเดินไวมากเลย จะมาดู พ่อจะพาไปตรงไหน กิน ใบไม้นะคะ ต้นไม้และกิ่งไม้ จะมียาในตัวนะคะในการรักษาช้างไปในตัวนะคะ เออ ไปแล้ว ดึง ดึงไปทั่ว เอา แวะอีกแล้ว จะถึงง่ายไหมนี่แวะตลอดทางเลย ไป ลง โอ้หนูข้ามไม่ได้เหรอ ค่อยๆพี่แก้วค่อยๆพี่ค่อยใจเย็นพี่แก้ว ไปแล้วพี่แก้วเก่งมากเลย โอ้ เอา โอ้ ไปแล้ว อยู่คนละฝั่งคลองกับพ่อนะคะ พ่อผูกต้นไหนต้นนั้นเหรอ เดี๋ยวเราข้ามไปหานะคะ เดี๋ยวจอดรถก่อนแป๊บนึง
เอา ไป
ใส่สวยๆ
เอา เอา มา
ขั้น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 
ไป ไปเลย
ลูกก็จะถูพ่อก็จะผูกจะผูกได้ไหม
ไป เฮ้ย
ยุงกัด
เอา
หมดแล้ว
เต็ม
เต็มหัวพ่อ พอได้ออกมาก็มีความสุขนะคะนะคะดูดูจ้ะ แม่แก้วสนุกในการถูมากแต่แม่แก้วดีอยู่อย่างถูถูหนังไม่ขาด ถ้าเป็นแม่พลอยนะหนังขาด มดกัด เสร็จแล้ว อ่ะ
กินเยอะเยอะเถอะนะ
ได้กินเครือหญ้าแล้วก็ ต้นไผ่ อืม อู้ มันจะขาดนะพี่พี่แก้ว แดงแล้ว หนังขาดแล้วนั้น แดงแล้วนั้น ตัวแดงแล้ว อืม ดูสิอะไร เอาเล่นขี้ดินโต <laughs> ถูขี้ดินก็ได้พ่อเขาบอก มันมีกองดินให้เล่นพร้อม อ่ะ
เขาไม่สนใจเรื่องเล่นเรื่องเรื่องกินแล้ว
เล่นอย่างเดียว
ลองมาให้เล่น
ได้ออกมา ออก
ออกกำลังกาย
ออกมาจะเล่นอย่างเดียวไม่ค่อยกิน
เห็นไหม
เล่น เอาเอา เอา เอา เอา
ดีใจได้เล่น
อืมเล่นดิน เอาเอาเอาเต็มที่เลยพี่แก้ว
เราดูติดตามคน
อืม ฮะ
ติดตามคนดู
ไอ้เหี้ย เนี่ยโหเล่นแรงมาก พอดีใจเจอกองดิน เอาถือโซ่ไปเองได้ไปแล้วจะไปไหน จะเอาไปไหนเอาเล่นโซ่ครับ เอาโซ่ขัดตัว สนุก ไปแล้วก็ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ